อัปเดตข้อมูลจากกรมบัญชีกลางเกี่ยวกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2565 นะครับในเดือนกันยายน 2566 มันมีการ จ่ายนะครับที่สวัสดิการแห่งรัฐจ่ายไปนะครับไม่ว่าตั้งแต่วันที่ 1 ซึ่งจ่ายวงเงินซื้อสินค้านะครับ300 บาทต่อเดือนแล้วก็ส่วนลดก๊าซหุงต้มอะไรเงี้ย80 บาท ต่อ 3 เดือนนะครับแล้วก็วงเงินผ่านระบบสาธารณะ750 บาทต่อเดือนคราวนี้นะครับวันที่ 20 เนี่ย เป็นวันสำคัญนะครับที่จะมีการเพิ่ม เบี้ยความพิการนะครับ200 บาทนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ800 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะได้รับเพิ่ม200 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเงิน800 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ มันเป็นการยืนยันตัวตนในตั้งแต่วันที่27 กรกฎาคมถึง26 สิงหาคม 2566 นะครับซึ่งไม่มีการได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะยกเว้นแต่นะครับผู้มีสิทธิ์ในรอบอุทธรณ์และกลุ่มตกหล่นนะครับรวมทั้งผู้ผ่านสิทธิ์ที่ดินเพิ่มเติมนะครับจะได้รับการทบสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับของเดือนเมษายนถึงสิงหาคม 2566 ตามเดือนที่ได้รับเบี้ยความพิการ800 บาทนั่นเองนะครับจะได้ทบนะสำหรับคนที่มีการตกหล่นนั่นเองนะครับซึ่งจะโอนเข้า บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัว 13 หลักนะครับของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์ได้ ผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจนะครับได้ใช้สำหรับการรับเบี้ยความพิการ 800 บาทอยู่แล้วก็จะ โอนเงินเข้าตัว บัญชีธนาคารนั้นนะครับนั่นเองนะเพราะนั้นถ้ามีข่าวสาร อะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเราคงจะมาพูดคุยแล้วก็มาแนะนำนะครับกันต่อไปแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับกับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับกับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะเป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับกฎกระทรวงฉบับที่ 7 ปี 2538 นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา 33 ไว้ไม่เกิน 15,000 บาทซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ 30 มีนาคม 2538 คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่าน คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน 15,000 สมมตินะรายได้ไม่เกิน 15,000 คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ 5% ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน 15,000 นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม 7,500 บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น 11,500 บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิม250วันเพิ่มขึ้นเป็น383วันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับ สูงสุด 7,500 บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น 11,500 บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่ง15ปีได้ 3,000 บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ 4,600 บาท จากเดิมนะครับถ้าตัวอย่างคุณส่งมา25ปี ด้วย25ปีได้ 5,250 บาทนะบำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น 8,050 บาทสูงขึ้นไหมเห็นไหมต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับจากเดิม 22,500 ครั้งนะครับต่อครั้ง เพิ่มเป็น 34,500 ต่อ ครั้งนะครับต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับได้ 34,500 บาทต่อครั้งกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับจากเดิม 30,000 บาทเพิ่มเป็น 46,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมว่า เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะไม่ใช่แค่ว่า เพิ่มเงินสมทบนะครับแล้วลดผลประโยชน์ไม่ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับเพราะนั้นสามารถไปดูรับฟังความคิดเห็นได้ประกันสังคมแบบใหม่เริ่มเมื่อใดนะครับ เมื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับเริ่มจริงๆจะเริ่มปี 67 แต่เริ่มเป็นอัตรานะครับค่อยๆปรับนะไม่ใช่ปรับทีเดียวปุ๊บอ้าวคนรายได้ 23,000 เสีย 1,150 เลยเดี๋ยวมันจะตื่นน้ำเพราะนั้นต้องค่อยๆปรับไปนะครับก็คือ รายได้นะครับช่วง2ปี 2567 นะครับถึง 2569 รายได้จะปรับสูงสุดคือ 17,500 บาทตันที่ 17,500 บาทซึ่งจะส่งนะ875 บาทต่อเดือน ส่วนปี 2570 ถึง 2572 รายได้จะตันที่รายได้ ฐานสูงสุดของเงินสมทบนะครับจะตันที่ 20,000 บาทส่ง 1,000 บาท 2573 เป็นต้นไปนะครับ 2573 ขึ้นไป เงินสมทบนะครับเพดานเงินสมทบจะตันที่ 23,000 บาทส่ง 1,150 บาทนะครับ